สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชั้นเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง พลังงานไฟฟ้า โดยคุณครูสวรัตน์ จุลมณีค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันให้ทุกคนลองวัดความรู้กันก่อนนะคะ แบบทดสอบมีสองฉบับค่ะ ฉบับแรกเป็นแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องพลังงานไฟฟ้าจำนวนสิบข้อ ฉบับที่สองเป็นแบบวัดทักษะทางการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาค่ะ ในการเรียนรู้นั้นต้องมีแรงบันดาลใจก่อน จึงจะเรียนรู้ได้ดีและมีเป้าหมาย วันนี้ครูจะพาไปรู้จักบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้สแกนแล้วไปเรียนรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชีวิตท่านน่าทึ่งมากๆเลยใช่หรือเปล่าคะ แต่เอ นักเรียนจะคิดเหมือนที่ครูคิดหรือเปล่านะ เรามาอภิปรายร่วมกันดีกว่าค่ะ สำหรับนักเรียนที่เรียนในห้องเรียนก็ยกมือตอบกันได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ก็สแกนเพื่อตอบคำถามได้เลยค่ะ ถึงเวลาสนุกแล้วค่ะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน คละความสามารถ ดาวน์โหลดใบกิจกรรม แล้วปริ้นมาทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ร่วมกันศึกษา ค้นคว้าเลือกสิ่งที่สนใจ แล้วอย่าลืมแบ่งหน้าที่ให้สมาชิกในกลุ่มให้ชัดเจนด้วยนะคะ จากนั้นออกแบบการทำงานให้เป็นขั้นตอนตามใบกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องบ้านประหยัดพลังงาน แล้วบันทึกข้อมูลลงในใบกิจกรรมด้วยนะคะ ขั้นค้นคว้าและสร้างสรรค์งาน สำหรับใบกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องบ้านประหยัดพลังงาน ให้นักเรียนศึกษาข้อมูล ทดลอง สร้างและพัฒนางานของนักเรียนให้เสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเตรียมนำเสนองาน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่นักเรียนถนัด ในประเด็นต่อไปนี้ค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้าที่ประหยัดที่สุด อุปกรณ์ที่นักเรียนใช้และหน้าที่ ผลจากการเพิ่มกระแสไฟฟ้าให้กับวงจร การเลือกใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด และคำถามสำหรับถามเพื่อนสองคำถามด้วยนะคะ จากนั้นแต่ละกลุ่มร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นงาน วิพากษ์ เสนอแนะ และพัฒนาชิ้นงานให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ใช้ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาค่ะ เมื่อพัฒนาชิ้นงานได้สมบูรณ์แล้ว ให้นักเรียนเตรียมนำเสนอในห้องเรียนออนไลน์ในคาบถัดไปได้เลยค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงาน ให้เพื่อนในชั้นเรียนได้ร่วมฟัง และตอบคำถาม จากนั้นนำผลงานไปโพสต์ในสื่อออนไลน์ตามช่องทางที่ครูกำหนด เพื่อรับข้อเสนอแนะเชิงบวกจากเพื่อนและครู เพื่อพัฒนาผลงานต่อไปค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆช่วยกันไปให้คะแนน อภิปรายสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นเชิงบวก ในการพัฒนาผลงานของเพื่อนให้ดียิ่งขึ้น หรือให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ใต้โพสต์ของเพื่อนแต่ละกลุ่มด้วยนะคะ มาถึงตอนนี้คิดว่านักเรียนจะได้องค์ความรู้ที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เรามาร่วมกันทบทวนแลกเปลี่ยนความคิด สรุปองค์ความรู้ร่วมกันเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าและการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะร่วมกันอภิปรายและเติมเต็มสิ่งที่ได้ หรือยังไม่เข้าใจกันนะคะ การเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดูที่กำลังไฟฟ้าค่ะ ยิ่งน้อยยิ่งประหยัดไฟนะ โดยค่ากำลังไฟฟ้าหาได้จากค่าความต่างศักย์คูณด้วยค่ากระแสไฟฟ้าค่ะ มีหน่วยเป็นวัตต์นะคะ การคิดค่าไฟคำนวณได้จากค่ากำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นวัตต์คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าหารด้วย หนึ่งพัน คูณจำนวนชั่วโมงที่ใช้ใน หนึ่ง วัน คูณจำนวนวันใน หนึ่ง เดือน คูณราคาค่าไฟต่อหน่วย ในการต่อวงจรไฟฟ้าจะมีเครื่องมือวัด สอง ตัวด้วยกัน หนึ่ง แอมมิเตอร์ มีหน่วยเป็นแอมแปร์ต่อแบบอนุกรม ส่วนโวลต์มิเตอร์ มีหน่วยเป็นโวลต์ต่อแบบขนาน การต่อวงจรไฟฟ้าจะมี สอง แบบหลักๆด้วยกันค่ะ คือแบบอนุกรมและแบบขนาน แบบอนุกรมกระแสไฟฟ้าจะไหลเท่ากันทั้งวงจร ถ้าสายไฟหรือตัวต้านทานขาดจะไม่มีกระแสไหลในวงจรค่ะ ส่วนแบบขนานนั้นจะมีความต่างศักย์เท่ากันทั้งวงจร ถ้าสายไฟหรือตัวต้านทานขาดจะไม่กระทบกับวงจรค่ะ วงจรไฟฟ้าในบ้านส่วนใหญ่ต่อวงจรแบบขนาน ในประเทศไทยมีความต่างศักย์เท่ากันหมดค่ะ คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีต่อผสมบ้างตามความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับ และการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบท้ายหน่วยค่ะ หากนักเรียนได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะมีเกียรติบัตรส่งไปยังอีเมลของนักเรียนด้วยนะคะ แล้วประเมินการจัดการเรียนรู้ใน คิว อาร์ Code in school dot com ด้วยค่ะสำหรับหน่วยนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เจอกันใหม่หน่วยหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ